โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ชาว Contra ชาว พี บี ชาวไพแบงค์แล้วก็ชาวลิสตี้
เปิดคลิปไม่เหมือนกันสักคลิปเรียงคำพูดไม่ถูก
แล้วก็ชาว SoYed ชาวเรวชากันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ในช่องเปียก SoYed อีกเช่นเคยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทุกคนเออชมผมนะครับว่าลงคลิปทุกวันก็
ก็โดนบังคับไงถ้าไม่โดนบังคับก็ไม่ลง
ไม่ไม่ผมไม่ได้โดนบังคับคือผมรักคนดูไงคนดูสั่งผมให้ผมลงผมก็ต้องรีบลงหารีบทำไง
เออ อืม
ก็วันนี้นะครับก็จะช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนเนาะใช่ไหม
มันร้อนยังไงฝนตกทุกวัน
เอ้าไม่ใช่หน้าร้อนเหรอ
แล้วคนข้างๆหน้าอะไร
น่ารัก ก็วันเนี้ยพี่จะพาดิวกินทุเรียน แต่อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนธรรมดานะ
ทำไมมันคือทุเรียนอะไร
เขาเรียกว่าทุเรียน หมอนเงิน เพราะว่าเขามีแต่หมอนทองอันนี้หมอนเงินไงพี่พี่วันเนี้ยพี่ออกจากบ้านอ่ะหกโมงไปจันทบุรีโอเคไม่ต้องพูดละ
ยังไม่แก้มุกหมอนทองเลย ไม่แก้มุกด้วยเฮียหมอนเงินแล้วก็ไปต่อเลย
อ่าเขาเรียกว่าไหลไหลกันนี้เรื่องจริงก็พี่ตื่นประมาณหกโมงอ่ะหกโมงเช้านะไปจันทบุรีแล้วพี่ก็เพิ่งจะกลับมานะ
คือแถแถเรื่อยๆอะ แต่ตอนเย็นๆสักห้าโมงหนูยังเห็นพี่เปียกอยู่บ้านอยู่เลย
ผิดคนเปล่าจำผิดคนเปล่าใช่ไหม
เอ้ยเข้าใจก็ได้
เออแต่แต่พี่บอกเลยอันนี้อร่อยสุดแต่พี่ว่าไม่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 
กินก่อนมาแล้ว
พูดไงพูดให้ฟังไงพี่ว่าน่าอันนี้น่าจะอร่อยที่สุด
อ๋อโอเค โอเคโอเค
แล้วก็พี่แนะนำเลยพี่อร่อยกว่าอีก โอเคเงียบ
แม่หนูพูดอะไรอ่ะรู้น่ากินจังเลยแบบนี้เหรอ
ก็ทุกคนครับผมซื้อมานะครับเขาปอกมาให้แล้วนะนี่เป็นทุเรียนอ่ะอันนี้ดิวดิวเพิ่งกินเหรอเคยกินยัง
เคยแล้วแต่ว่ากินไม่บ่อย
นานไหม
นานแล้วกินครั้งล่าสุดนานแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
มามาเริ่มกินเลยพี่อยากลองชิมละเออเอาเอา
ทำไมพี่เปียกดูเก่งๆเป็นอะไรทำอะไรผิดมา
ไม่ทำเลยพี่กินเลยกินเลยกินเลยมากินเลย
กินอันไหนก่อนให้หนูกินไหนก่อน
เออกินพี่ไหมหรือกิน
พี่เปียกเลิกคุย
โอเค โอเคโอเค อ่ะกินอันนี้กินใหญ่สุดเพราะพี่รู้ว่าดิวชอบของใหญ่ อ๋อทำไมชอบเงียบอ่ะ
ก็จะให้หนูพูดอะไรอ่ะเออชอบนี่หรอ
ทุกคนผมไม่กินอันใหญ่ดีกว่าผมไม่ชอบอันใหญ่พี่รู้ว่าดิวชอบกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่นะครับ นี่นี่ดูดิ โอ้มันแข็งว่ะพี่ เป็นเพราะอะไรวะพี่
อันนี้นิ่ม
ก็เนื้อแข็งไงเนื้อแข็งเนื้อนิ่ม
ดูดู มะม่วงเปล่าวะ โอ้โห
ทุเรียนดิบเอาไว้เฮีย
เปลือกมันดีกว่า
ทุเรียนเม็ดกินอันนี้พี่เปียกอันนี้มันหน่อย
นี่ไว้ก่อนเลย ดู เลย
ซื้อมาเท่าไหร่
นี่เหรออันนี้เป็น วี พี สมมติซื้อมาสองหมื่นกว่า
อืม
เพื่อเดียวเลยเหรอ
อืมเฮ้ยอยู่
ทุเรียนช่างเต้
ไอ้เปียกก็ทำเพื่อเดียวเดียวก็ไปแซวมัน
อืมใช่
เอ้าไม่เห็นชอบออกบ้านกับช่างเต้
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
ใช่เหรอ
อืมไม่อันนี้อันนี้อะไรนะพันเลยนะ
หมอนทอง
เมื่อกี้บอกการใหญ่
มันเหมือนกันแหละมันเหมือนกันแหละ
เมื่อกี้บอกหนูกันยาว
อร่อยไหมขอสาระ
อร่อยหอม
อ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่
ทุเรียนหอมโอเคโอเค
พี่เปียกอยากเป็นแบบนี้ดิ
หิวไหมอ่ะตากล้องหิวไหมอ่ะ
แล้วสีมันแบบ อ่อนสวยโคตรอ่ะ
นุ่ม ไอ้เหี้ยทุเรียน หอมดีเหมือนกันนะทุเรียน
ลมทุเรียนตรงไหน
ฮะ
ลมทุเรียนตรงไหน
ตรงนี้ จังหวะพี่ลุกพอดีไงอย่างเงี้ย
อืม อ๋อโอเคโอเคอันนี้ทำอะไรนะ
พลัง
เออ
เฮ้ยไม่ดี
ของหวาน
อันนี้พันอะไร
เออชะนี ก็ดี
บอกชะนีทุกอันอะไม่ทำไมนี่มัน
ลองลองแบบแข็งบ้างดิ อืม
อืมอันนี้กล่องน้ำนุ่มเลย
ใช่เหรอ
อืม
ชอบไหม
ชอบ
อร่อยไหม
อร่อย
ระหว่างพี่กับไม่น่าไหนก็อร่อยกว่า
พี่เปียก
จะกล้องหิวไหมครับ
ยังครับ
หิวไหมครับพี่
เดี๋ยวครับ
อ่ะ
ยังไม่เอามาให้
เอาไปเอาเอาไปดิ
โอ้โห
โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
อยากกินนิ่มๆอ่ะ
และมีความสุขเนาะคลิปนี้
ทำไมไม่ใส่เสื้อเหลืองให้มันเหมือนทุเรียน
พี่รามแสดงไง เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นการเมืองนะครับ ผมไม่ได้เล่นการเมืองนะครับผมไม่ได้เล่นการเมืองผมผมพูดไปเรื่อย อืม
อืมอันนี้อร่อย
ฮะ
อันนี้อร่อย
วุ้ยเจ็บไหม
เจ็บดีทำแปลก
เอ้ยเอาตรงๆนะทุเรียนมันก็เหมือนกันทุกชนิดไม่ใช่เหรอ
ๆไม่เหมือน
โอ้โห เฮ้ยกินไม่หยุดเลยอ่ะกินปากมันเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วก็แบบกินไม่หยุดจริงๆอ่ะ อื
อืม
ม
ผมไม่รุนนะครับทุกคนเออบอกได้เหรอ
เขาปอกมาให้แล้วก็กินอันที่เขาปอกมาให้ดี ได้ยินเสียงน้ำลายหลังกล้องไหม
ไอ้เป๊กเป็นไรอ่ะติดคอ
โหหมดแล้ว อะไรอ่ะเอาปั้นเลย
อันนี้อร่อย
คิมิโนโตะโกย
อันนี้อร่อย
อืมมีมีมีนี่บ้างน้ำพริกปลาหวานไหมแม่งเหมือนมะม่วงเลยเฮีย
อันนี้พันอะไร
ฮะ
อันนี้พันอะไร
เอ่อ หมอนทอง
โอเค หู พี่เปียก
อ่ะ
แข็งไปปะ
อ๋อไอไอไออันนี้ใช่ไอเขาเรียกแช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้นะ
มันแข็งไปไหมอ่ะ
ไม่แข็งอะไรนะอยากกินของแข็งเหรอเอาไป เอา
เอาไปกินพี่แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
โอ้อีกหน่อยนึงกูหั่นแล้วทอดเลย
อันนี้อร่อยสุดละ
ใช่เหรอ
เพราะว่าอันนี้มันนิ่มสุดอะ
ระหว่างพี่กันอันไหนอันเลือกอะไร
ทุเรียน
ไม่น่าถามเลยวะ
คิดหน่อยเดียวคิดก่อนพูดหน่อย
เออ
เอาก็มันทุเรียนอะ
เป็นหน้าไหนก็ได้นะ แล้วเราก็เป็นแฟนกันมาหลายปีแล้ว
อืม ใครเป็นแฟนกับคุณครับ
เออพี่ก็มาให้เลยชอบใช่ไหมพี่
อันนี้อันนี้อันนี้อร่อยสุด
เออ
อันนี้อร่อยสุด
เขาบอกมาคนดูอ่ะ
โอ้โห มือถือสามครั้งอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่เดี๋ยวรับเรารับไปกล่องไหน อันนี้อร่อยสุดอันนี้อร่อยสุด
โอ้ อันนี้พันอะไรอันนี้เปียงนี้พันอะไร
อันนี้
พันลำ
ใช่เหรออันนี้อร่อยเลย
อันนี้อร่อยสุดกลิ่นทุเรียนแปลกๆนะเริ่มมีอะไรมากลบกลิ่นนะ พี่หลังมานี่พี่หลังมานี่พี่หลังมานี่
ไอเรามาดูดิ
พี่หลังมานี่
เออทุเรียนโอ้โหกำลัง
มานี่มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่บัง
มันดึงเขาคน
พี่อย่ามา
ไม่บังไม่แรงแล้ว
เอามาถืออะไรมา
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเด็กโดนลุมประนามไอ้เนี่ยเด็กโดนลุมประนาม
ข้าวหลามมา ถืออะไรมาในมือ
ไอ้เดี๋ยวไปเลย
ไม่ไอ้หลังไม่กินทุเรียนไง
แต่ถืออะไรมาในมือ
เราชอบทุเรียนใช่ไหม
เฮ้ย
ไปรุ่นแกงเดียวกัน
เย้ตาแดงมาเลยว่ะไอ้เนี่ย
ไหนพี่
เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้
เฮ้ยมันซื้ออะไรเงี้ยมึงบ้าเหรอเปียก
อันนี้อร่อยอร่อยมันจะดีให้พี่มันเป็น แบบ
พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยทางออกมา ไอ้หลังเดี๋ยวติดคอ
พี่ว่า พี่ว่าเราไป
โอ้ไม่ไหวแล้ว
หมูเปิดแต่อร่อยอร่อยทุเรียนอร่อย ไอ้เรา
ไอ้เราไปดูเอ็มคอฟดิเออ
แต่ทุเรียนอันนี้ดีนะไอ้พันเลยนะพันช่างเต้ใช่ปะ
คือใครทางเตะไม่รู้จัก
ฮะ
ไม่รู้จักคือใคร
คนที่ทำให้พี่เปียกเป็นแบบนี้
เอาตรงนะพี่กินทุเรียนเยอะไม่ได้ด้วย
ทำไม
พี่เติมไม่พอ
ทุเรียนมันกินยังไงให้กินเยอะได้วะ
กินพี่ ทุเรียนอ่ะจะมีหนามเมื่อไหร่น้องคนงามจะมีใจให้พี่วะ
แต่ก๊อปใครมาอีกอ่ะ
ไม่ไม่เป็นเขาพี่ไม่เคยก๊อป
ปากเปื้อน
อิ่มแล้วอ่ะ
อืม
กินเยอะไม่ได้ด้วยเดี๋ยวอ้วน จริง
เดี๋ยวอ้วนเนาะ
อืมจริง
ลดน้ำหนักหนูด้วย
ลดอยู่
ลด
ก็ฮะ
ลดน้ำหนักเพื่อใคร
เพื่อนอยู่ไง
ไม่ได้บอกว่าชอบคนผอม แต่จริงๆดูก็ชอบอ่ะคนกินทุเรียนแบบเก่งๆอืมกินหนูชอบคนกินเม็ดทุเรียนเป็น
ค่ะ มันกินไม่ได้ครับ
มันกินได้
ทุเรียนน่ะกินได้ครับแต่มันแข็งไงมันกินไม่ได้น่ะ
มันกินได้กินให้ดูได้ไหมล่ะเม็ดทุเรียนอ่ะ
เอ๊ะ
ได้ไหม
ไม่เคี้ยวไม่ได้จริง
มันเคี้ยวได้
ๆอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอันอันนี้
คลิปที่พี่เปียกมาขอโทษหนูอ่ะที่หนูลงโยนมาช้อนมะเขือเทศใส่อ่ะหนูขอโทษไปหนูขอโทษหนูขอโทษไปแล้วเนาะหลังกล้องอ่ะ
อืม
อย่าต้องอย่าเพิ่งดราม่าใส่ดิวนะคะทุกคนดิวขอโทษพี่เปียกไปแล้วดิวไม่ได้ตั้งใจโยนใส่จริง
ชอบเราดูแรงอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบโซ่แบบห้อยอะไร
พูดเพื่อคือคือต้องการ
ไอ้เบี้ยวพูดอะไรอ่ะเต็มปากเลยอ่ะ
เหมือนยี่เลย มันมาอีกแล้ว อุ้ย ไอ้โตมันเนี่ย
เฮ้ย มันคือคลิปบ้าเลยวะเนี่ย
พอละพี่กินเยอะไม่ได้จริง
มาเป็นร้อนไหม
ใช่ถูกต้องแล้วทุกคนจับฟันด้วย
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวดิ
โอเคเกี่ยว
ไม่เกี่ยวสิเยอะกลับบ้านไป ก็โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ดิวนะชา
ฮะยู
เอ้ยดิวจะบอกนะดิวไม่มี
เอา
YouTube พี่อย่าไปหาติดตามกันนะ
ใช่ ใช่มีแต่ช่องผมนะครับผมที่เป็นแฟน YouTube เอ้ย
หึ
ที่เป็นแฟนแบบกับคนเนี้ยครับแล้วมาทำก็ถ้าเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เหรออ้าว
subscribe ให้ช่องเปีย SoYed แล้วก็กดติดตามดูนะจ๊ะ
พูดไปแล้ว
เฮ้ยดูดิเนี่ยโคตรจูนอ่ะ
มันก็พูดไอพี่จะมากินทุเรียน
อ๋อ
มันก็พูดไปดิครับ
โอเคโอเคก็อย่าลืมฝากติดตามช่องเปีย
โอเคเป็นคลิป
SoYed แล้วก็เฟซดิวนัชชา
เฟซบุ๊กดิวนะชา
แล้วก็บางกอบนะครับผมคนนี้
ไม่ต้องติดตามครับตำรวจก็ตามผมพอดังพอแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นคุณแผนพัทยาครับที่แบบฮอตเรื่องสาว
พอพอโอเคครับจบนี้แล้วครับ
เออบายบาย